ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เมื่อ สามสิบแปด ปีที่ผ่านมา มีวัยรุ่นหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งกำหนดชะตาชีวิตของตนเอง มุ่งหน้ามาจากสารทิศแดนไกล เดินทางเข้ากรุง หวังมุ่งหน้ามาเพื่อศึกษาหาความรู้ วิทยาลัยครูจันทร์เกษม เป็นสถาบันฝึกหัดครูที่มีชื่อเสียงติดอันดับต้นๆของประเทศ เป็นสถาบันหนึ่งที่เป็นที่หมายปองของวัยรุ่นหนุ่มสาวกลุ่มนั้น และนี่คือที่มาของเรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มนี้ หลังจากประกาศผลสอบเข้าในระดับประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง หรือที่เรียกว่า ปกศสูง ในสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์ ซึ่งเปิดสอนเป็นรุ่นแรกในวิทยาลัยครูจันทร์เกษม และเปิดสอนหลักสูตรนี้เพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยในขณะนั้น จากผู้เข้าสมัครเป็นจำนวนมาก มีผู้สอบผ่านเข้าได้เพียง สี่สิบสาม คน จึงนับได้ว่านี่คือนักศึกษา ปกศสูง วิชาเอกบรรณารักษ์รุ่นแรก ในสมัยนั้นมีท่านอาจารย์ดวงเนตร เบี้ยวไข่มุก เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา และมีอาจารย์ประจำภาควิชา ช่วยดูแลสั่งสอนประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ประกอบด้วย อาจารย์กุลรัตน์ภูมิมาศ อาจารย์เพ็ญจันทร์สิริชุมแสง อาจารย์สุชีราเตชาภิวัฒน์พันธ์ วิชาเอกบรรณารักษศาสตร์รุ่นแรกนั้น เปิดสอนเพียงระดับอนุปริญญา หลักสูตร สอง ปี ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งของการผลิตบรรณารักษ์ในสถาบันฝึกหัดครูของประเทศไทย ต่อมาจึงเปิดสอนในระดับปริญญาตรีจนถึงปัจจุบัน ด้วยความภาคภูมิใจในการได้เป็นนักศึกษาเอกบรรณารักษศาสตร์รุ่นแรก ภาคภูมิใจในสถาบัน ภาคภูมิใจในอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ รวมทั้งการที่มีอาจารย์ที่ปรึกษาที่ดูแลพวกเราอย่างใกล้ชิด มีความผูกพันดุจมารดาบังเกิดเกล้า ชีวิตการเป็นนักศึกษาในสมัยนั้น เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำเป็นอย่างยิ่ง พวกเราใช้ชีวิตในการเป็นนักศึกษาในช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็แยกย้ายกันไป เนื่องจากหลักสูตรในขณะนั้นยังไม่เปิดสอนในระดับปริญญาตรี บางคนเปลี่ยนสาขา บางคนไปศึกษาต่อยังสถาบันอื่น แม้ห่างหายกันไปหลายสิบปีตามวิถีชีวิตของแต่ละคน แต่ความทรงจำ ความเป็นเพื่อนที่ดี ความที่ถูกหล่อหลอมมาด้วยกัน บรรณารักษศาสตร์รุ่นหนึ่ง ก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ใน สามสิบแปด ปีต่อมา เพื่อทบทวนความทรงจำในอดีต ได้มีโอกาสกราบอาจารย์ที่ปรึกษาที่เคารพรักของพวกเรา ได้กลับมากอดคอร้องเพลงกินข้าว ท่องเที่ยวไปด้วยกันอีกครั้ง เรื่องราวดีๆเหล่านี้ที่พวกเราอยากให้รุ่นน้องได้รับรู้ว่า เอกบรรณารักษศาสตร์จันทร์เกษม แม้จะจากกันไปนานแค่ไหน ไม่เคยลืมกัน ไม่เคยลืมบ้านที่อบอุ่นหลังนี้ ไม่เคยลืมพระคุณครู อาจารย์ที่สั่งสอน และไม่ว่าเราจะรุ่นไหน ทุกคนเราคือเลือดเดียวกัน เอกบรรณ จันทร์เกษม